ตีหาพ่อมึงอ่ะเฮียอาเซ่
เว้ยไอ้เบา
เฮ้ยซิกเบย์บอย ซิกเบย์พี่บอย สวัสดีครับผมก็อยู่กับผม fridaynight นะครับวันนี้ก็จะมานี่นะครับพา FC มาเลื้อน 4king นะครับ นี่นะครับ ก็ FC มีไม่กี่คนครับประมาณ 2-3 คนนะคนไหนโชว์หน่อยได้มีประมาณกี่คนเนี่ย
เฮ้ย
ฮัลโหล FC ออกมาเลยน้องออกมาเลยออกมาเลย ไม่ต้องอายน้องไม่ต้องอายไม่ต้องอายเว้ยออกมาเลยไปเว้ยไปเว้ยตามพี่มาตามพี่มานี่พี่คันนี้พี่คันนี้นี่ออกมาแล้วออกมาแล้วตามมาตามมาเว้ย ตามมาน้องตามมาสวยสวยสวยมาเว้ยเยอะเลยเยอะเลยเฮ้ยผิดทางผิดทางผิดทางทางนู้นทางนู้น ผิดทางผิดทาง มาเอ้ยเอ้ยใครเนี่ยเฮีย ไปเว้ยไปเว้ยสวยสวย เยอะเว้ยเยอะเว้ยขบวนพาเหรดขบวนพาเหรดขวาขวาขวา ไปไปไปเว้ยเยอะเยอะ
พอวอลเกอร์ต้อง
เว้ยเลยสัตว์
มึง
เรื่องนี้ไอ้สิ
จอดจอดจอดลงเลยลงเลยน้องลงเลย
แค่อยากขอ
ไม่ทนเว้ยไม่ทนเว้ย เฮ้ยไม่มีคน ไม่มีคนน้องไม่มีคนกลับคืนรถก่อนกลับคืนรถก่อน อันนึงเอา รถกู ไอ้เหี้ย
เรื่องเงินนี้
มีกล่องซ่อมไหมพี่
สู้ไม่สู้
อยากขอให้เห็น
ไปเว้ยทุกคน เดี๋ยวเอางี้เราไปบุกนี่ดีกว่าไปบุกไอ้สถาบันประชาชื่นไปประชาชื่นขับมาขับมาตามมาตามพี่มาคันแดงคันแดง เฮ้ยผิดทางผิดทางผิดทางโทษโทษโทษ มามามา สวยสวยสวย เยอะจัดเยอะจัดนี่นะครับคนดูดูเอา
Fast and Furious ครับ
ไอ้เหี้ย โคตรอภิมหา
พี่
เฮ้ยมี
เอารถ
ใครบินตามกูอะ
มีอะไรเปล่ามีอะไรเปล่า ไปอันขี่อันเยี่ยว
ไปเว้ย ถึงแล้วทุกคนถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วทุกคนถึงแล้ว
อย่าเหินนะอย่า
สวยสวยไปเว้ย
เหินนะอย่าเหินนะอย่าเหิน
ใส่ช็อปใส่ช็อปแล้วไปเลยใส่ช็อปแล้วไปเลย ใส่ช็อปแล้วบุกเลยน้อง เรามาเยอะเว้ยใส่ช็อปแล้วบุกเลยไป
พ่องตายพ่องตาย อุ้ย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  ไม่เป็นไรคนละโรงเรียนก็มาสนุกกันได้
ตีหาพ่อมึงอ่ะเฮียอาเซ่
เว้ยไอ้เบา
เฮ้ยซิกเบย์บอย ซิกเบย์พี่บอย
ตายซี ไอ้ซีพ่อมตายไอ้ซี
ไอ้นี่นี่ไอ้ซิกเบย์บอยตายอยู่โหลพี่ซิก พี่ซิกมาทำอะไรเนี่ย หมดโรงเรียนแล้วเว้ยหมดโรงเรียนแล้วเอ้ยเสื้อดำเสื้อดำมาเสื้อดำมา เอาเดี๋ยวดิเอ้ยไอหัวร้านมองหน้าหาพ่อมึงเอา
มีอุ้ยเฮีย
คุยอะไรอะสัตว์ไอ้กระจอก
อะไรเสียงมึงก็อ้วนเนี่ยเสียงมึงก็อ้วนอ่ะ เสียงมึงก็อ้วนดำสลามาเต้เนี่ย
ใครทำน้องกูนี่ไงทำน้องกูเหรอฮะไอฉลามมองหน้าหาแม่มึงอีกะหรี่หีเดียวเฮ้ยกะหรี่หีเดียวพ่อมึงดิ
เอ้า เอ้ยไอ้ปังคุง
เฮ้ยมาเดมาเดมึงเอากูปะมึงเอากูปะเอากูปะตีหาพ่อมึงตีหัวพ่อมึงได้ไหมขยะ
อุ้ยขาเบียด
เฮ้ยคุยละ
อุ้ยขาเบียดไอ้เหี้ย
คุยละสัตว์คุยละ
กูอะไรมึงเอากูตายปะมึงเอากูตายปะ
มาเดมึงมาเด้งกับกูมา มึงมาเด้งกับกูมา
เปามึงก็มาว่ะมึงก็มาดิมาดิอ๊บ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 
ไอ้เหี้ยมัดเดียวตายเหี้ยเล่นมัดเดียวตายเอ้า เอาก้อนมันหายได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยรถผมขนาดว่าพี่ ชื่นอยู่ใต้ตีนชื่นอยู่ใต้ตีน
สวยหมดเว้ย สัตว์คุยอะไรเหี้ย
เฮ้ยใครยิงวะ
กูเองอ่ะ
เปายิงกูเหรอ
เนี่ยตามคิวดิ พวกมึงคุยอะไรฮะไอสัตว์คุยอะไรเอ้ยกูถามคุยเหี้ยอะไรโอ้สัตว์ตัวเตะอ้วนดำไม่อ้วนดำสัตว์ดำขาเป๋สัตว์ตัวเตะขาพับพี่คุยหน้าตาก็ปลาปีไปสัตว์หน้าตาเหมือนแบบพวกฮิปโปหรือสวนสัตว์ไอ้คุยเหี้ยลูกชิ้นมีหูสัตว์ตัวเตะอ้วนดำไอ้อ้วนดำมีผาพ่อมึงไอ้เหี้ยโจรทุกด่าโอ้ทุกด่าด่าปีทุกด่าฟรีกระจอก
แอมคุยเลย
ไม่ด่านะครับนี่นะครับไอ้เหี้ยภูมิตายฟรีนะครับไอ้สัตว์ตายตามพ่อไปในควยพ่อมึงนอนเกาหำดูทีวีอยู่ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเปาพ่อมึงตายนะหีสัตว์พ่อมึงอะตาย ไอ้เหี้ยเปาไอ้หน้าส้นตีนไอ้เหี้ยไอ้ลูกกะลีหีเหม็น
เฮ้ย ใครยิงกูวะ
ทำอะไรกูได้กะเออทำอะไรกูได้เหี้ยต่ำต้อย
หีอ้วน แล้วเป็นคุยอะไรอะ เป็นคุยอะไรสัตว์ต่ำต้อยพ่อมึงอะ
อะไรมึงเหี้ยดาวี่ไอ้สัตว์ควยพ่อมึงสัตว์เสียงก็ไม่แตกไอ้อ้วน
ดาวิพ่อมึงไงแล้วคุยอะไรอะไอ้หน้าหีไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเปาลูกกะลี
เอ้ยเสียงก็ไม่แตกเลยเฮ้ยเด็กเสียงไม่แตกไอ้เหี้ยเด็กเสียงไม่แตกไอ้เหี้ยเด็กใจฝ่อไอ้สัตว์เตะ
ยังไม่แตกแม่มึงเหรอไอ้ควาย
เอ้ย หรอด่าเดด่าเดด่าเด
คุยอะไร